ลูกสาวผู้ถูกลืม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ ในกระท่อมไม้ไผ่กลางทุ่งนา พ่อแม่มีลูกสองคนคือ ปราง ลูกสาวคนโต ผู้ขยันขันแข็ง และพีท ลูกชายคนเล็ก ผู้ร่าเริงแต่เกียจคร้าน แม่ของพวกเขามักจะแสดงความรักและเอาใจใส่พีทเป็นพิเศษ ส่วนปรางกลับถูกละเลย แม้ปรางจะทำดีเพียงใด แม่ก็มักมองข้าม แต่เมื่อใดที่ปรางทำผิดเพียงนิดเดียว แม่จะตำหนิเธอเสียงดัง จนทั้งบ้านเงียบกริบ เช้าวันหนึ่ง ปรางตื่นแต่เช้า เพื่อกวาดบ้านและหุงข้าว ส่วนพีทยังนอนกรนอยู่บนเตียง เมื่อแม่เดินเข้ามาเห็น ปรางยิ้มพลางพูดว่า แม่จ๋า ข้าวใกล้สุกแล้วนะ เดี๋ยวปรางจะตักให้ แม่กลับมองหน้าเฉยๆ ก่อนจะหันไปหาพีท พีทจ๋า ลูกตื่นได้แล้ว แม่ทำข้าวต้มไว้ให้ เสียงนั้นอ่อนโยน จนปรางอดรู้สึกน้อยใจไม่ได้ เมื่อพีทตื่น เขาเดินมาที่โต๊ะอาหาร แม่จัดข้าวต้มให้พร้อมกับเอ่ยว่า กินเยอะๆ จะได้โตไวๆ ลูกชายแม่ต้องแข็งแรง แต่เมื่อปรางหยิบชามข้าวของตัวเอง แม่กลับพูดเสียงเข้ม สีหน้าของแม่เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ราวกับกำลังเก็บกดอารมณ์บางอย่างไว้ น้ำเสียงเย็นชาและหนักแน่น จนปรางรู้สึกเหมือนโดนต่อว่าโดยไม่จำเป็น กินข้าวเสร็จแล้ว รีบไปซักผ้าด้วย อย่ามัวแต่นั่งเล่นล่ะ วันต่อมา ปรางออกไปช่วยพ่อเกี่ยวข้าวในนา ขณะที่พีทนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ แม่เดินผ่านมาเห็น และเอ่ยถาม พีทลูก แดดร้อนแบบนี้ ทำไมไม่เข้าบ้าน เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้นะ แต่พอปรางกลับมาจากนา เหงื่อโซมกาย และมือนั้นเต็มไปด้วยรอยแผล แม่กลับพูดว่า ทำไมเลอะเทอะขนาดนี้ ไปอาบน้ำซะ เดี๋ยวบ้านจะสกปรก หลายปีผ่านไป ทั้งสองเติบโตขึ้น พีทยังคงเป็นคนไม่เอาถ่าน ใช้ชีวิตไปวันๆ กับการเล่นพนันและเที่ยวเตร่ ส่วนปรางตัดสินใจออกจากบ้านไปหางานทำในเมืองใหญ่ ในเมืองใหญ่ ปรางเริ่มต้นจากงานเล็กๆ เป็นสาวโรงงาน เธอตื่นเช้ามืด ทำงานหนักทั้งวัน แม้เหนื่อยล้า แต่ก็อดทน เพราะหวังจะเก็บเงินไว้สร้างอนาคต เธอส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่ทุกเดือน แต่แม่กลับไม่เคยกล่าวขอบคุณ มีแต่พูดว่า ก็ลูกคนเล็กของแม่ยังลำบากอยู่เลย เงินเท่านี้จะไปช่วยอะไรได้ ปรางได้แต่กล้ำกลืนความน้อยใจไว้ในใจ เธอรู้ดีว่าหากเธอหยุดช่วยเหลือ พ่อแม่จะต้องลำบาก ในขณะเดียวกัน พีทยังคงใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย เขามักจะกลับบ้านดึก เพราะไปมั่วสุมกับเพื่อนที่บ่อนการพนัน บางครั้งยังยืมเงินชาวบ้านในหมู่บ้าน จนถูกตามทวงหนี้เสียงดังลั่นบ้าน นี่ ถ้าไม่จ่ายหนี้จะยึดบ้านนี้นะ เจ้าหนี้คนหนึ่งตะโกนใส่แม่ของพีทที่หน้าประตู แม่หน้าซีดเผือด หันไปหาพีทที่ยืนก้มหน้าอยู่ข้างหลัง พีทจ๋า ทำไมลูกทำแบบนี้ แม่จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาล่ะ พีทพูดเสียงอ่อย แม่ก็ช่วยผมหน่อยสิครับ ผมไม่มีเงินแล้ว แม่ได้แต่น้ำตาคลอ ไม่รู้จะช่วยลูกชายตัวเองอย่างไร ความลำบากใจนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่พีทก่อเรื่อง เขาหลงไปกับการพนัน จนมีหนี้สินมากมาย วันหนึ่ง แม่ล้มป่วยหนัก พ่อจึงตัดสินใจส่งข่าวไปหาปราง เมื่อปรางได้รับข่าว เธอรีบลางานกลับบ้านทันที ระหว่างทาง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและสับสน ภาพความทรงจำในอดีตแวบเข้ามาในหัว เธอนึกถึงช่วงเวลาที่แม่มักเมินเฉย และตำหนิเธออย่างไม่เป็นธรรม แม้เธอจะพยายามทำดีที่สุดแล้ว ทำไมแม่ถึงรักฉันไม่เท่ากับพีท เธอคิดในใจ น้ำตาเอ่อคลอ ขณะรถโดยสารแล่นผ่านทุ่งนาที่คุ้นเคย แต่เธอพยายามกลั้นน้ำตาไว้ พร้อมบอกตัวเองว่า ครั้งนี้ฉันจะกลับไปเพื่อทำหน้าที่ลูก แม้แม่จะไม่เคยเห็นฉันในสายตา แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ท่านต้องลำบากอีกต่อไป เมื่อมาถึง เธอเห็นแม่ในสภาพอ่อนแอ นอนอยู่บนเตียงไม้เก่าๆ พ่อยืนอยู่ข้างๆ ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง แม่จ๋า ปรางกลับมาแล้ว แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ปรางพูดทั้งน้ำตา เธอนั่งลงข้างๆ จับมือแม่ไว้แน่น แม่พูดเสียงแผ่วเบา น้ำเสียงสั่นเครือ ปราง แม่ผิดเอง สีหน้าของแม่เต็มไปด้วยความเสียใจ ดวงตาคลอไปด้วยน้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกผิดในใจได้ เธอหลบตาปรางเป็นครั้งคราว ราวกับไม่กล้าสบตาลูกสาวที่เธอเคยละเลยในอดีต แม่ขอโทษที่ไม่เคยเห็นค่าของลูก แม่รู้แล้วว่าแม่ทำพลาด แม่รักลูกไม่เท่ากัน แต่ลูกก็ยังกลับมาดูแลแม่ แม่รู้สึกผิดจริงๆ ปรางยิ้มทั้งน้ำตา แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ปรางรักแม่เสมอ ตอนนี้ปรางจะดูแลแม่เอง ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ จากนั้นปรางนำพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันที่บ้านของเธอ เธอจัดบ้านให้น่าอยู่ และดูแลพ่อแม่อย่างดีที่สุด ส่วนพีทแม้จะสำนึกผิดและพยายามช่วยเหลือ แต่เขาก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง เพราะสิ่งที่เขาทำในอดีต วันหนึ่ง ขณะที่แม่กำลังนั่งมองปรางทำอาหารในครัว แม่มองด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ซ่อนความรู้สึกเสียใจไว้ลึกๆ เธอเอ่ยขึ้นเบาๆ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่อยากช่วยปรางทำอะไรบ้าง แต่แม่คงทำได้แค่นั่งดู สีหน้าของแม่หมองหม่น ดวงตาแดงก่ำ ราวกับจะร้องไห้ แต่เธอพยายามฝืนยิ้มไว้ เพื่อไม่ให้ปรางเห็นความทุกข์ในใจ แม่พูดขึ้นเบาๆกับพ่อ ปรางช่างเป็นลูกที่วิเศษจริงๆ ถ้าแม่ย้อนเวลาได้ แม่จะไม่ทำให้ลูกต้องเสียใจแบบนี้ พ่อพยักหน้า แต่ตอนนี้เรายังมีโอกาสอยู่นะ เราจะรักปรางให้มากที่สุดในเวลาที่เหลืออยู่ ความรักที่ลำเอียงอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความเสียใจในภายหลัง แต่การให้อภัยและความกตัญญูก็เป็นสิ่งที่งดงามที่ลูกสามารถมอบให้พ่อแม่ได้เสมอ